อ้เขย อ้ายเขย เฮากลับมาแล้วเฮากลับมาแล้วมาจากตลาดแล้ว เจ้าอยู่ไส เอา แม่นเลาไปไสอีกล่ะบัดที่นี่มาล้างหอยให้เฮาแน่เนี่ย อ้ายเขย นี่อยู่ทางใดอีกเนาะบัดที่เนี่ย
เอ้ามึงไปหยังล่ะแนนไปตลาดมาก็บ่ตื่นพอท่วงเด้อบัดเนี่ย อุ้ย กูละงึดมึงมามึงจิ ไปตลาดมาแล้วหอยเหม็นสิไม่กูล้างไงนะ อุ้ย กูละงึดมึง เออ
เฮ้ยเขยอู้ยข่อยนึกว่าเจ้าไปไส
โอ้ยมันหยังวะเนี่ย
นี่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  ล้างหอยให้เฮาเนี่ยล้างหอยให้เฮาเนี่ย
ฮะ
ล้างหอยให้เนี่ย
โอ้ มึงไปตลาดมาเมิดมือเว้นยางจนเปียกจนเมียกแล้วยังไม่ให้กูไปล้างให้อยู่ติเลยเนี่ย
เอา
เนี่ย
กะมันเหม็นแม่อ้ายเขยเอาไปล้างให้เฮานี่
อุ้ย เหม็นติ
เออมันเหม็น
อืม กันอยู่ดอก
เฮาล้างบ่ได้มันเหม็นแฮง
โอ้ย
เฮาสิฮาก
โอ้ยหอยกับของอะไรมาให้คนอื่นล้างอยู่กูละเงืดมึง เนี่ย เหม็นไอ้ดีเลยเนี่ย อืม
เอาอ้ายเขยก็ล้างให้น้องให้นุ่งเนี่ยบ่ได้ติไปล้างให้เฮาแป๊บเดียว
อืม โอ้ ยหอยมึงจะมาให้กูล้างวะนี่ไหม
เฮาก็ให้เจ้าล้างตัวเจ้าล้างสะอาดแหม
โอ้ยเนี่ยโอ้ย จิกูไปล้างหอยให้มึง โอ้ไปจะทิพย์จะเดียนไรเนี่ย
มันสิทั่วเทียบจังได๋เขย
โอ้ยกูเงืดมึงแล้ว แต่ละมือแต่ละเว้น กูหอยแต่ของกันน่ะมึงก็ล้างเองมึงอย่าไปย่างกับกูเลย
โอ้เจ้าก็ล้างให้เฮาจักหน่อยบ่ได้ติ
โอ้ มึง เป็นแสเป็นสาวไปแห้งแล้ว โมเมนเด็กน้อย มึงสิให้กูไป กูเป็นอ้ายมึงเลยเนี่ยมึงให้กูไปล้างหอยให้มึงจังได
โอ้ตาน้อยๆตะกี้เจ้าก็ยังล้างให้ข้อยตลอดเลยเขย
อุ้ย โอ้ย
เป็นหยังข้อยใหญ่ขึ้นมาเจ้าคือสิล้างให้เฮาบ่ได้เดี๋ยวนี้แหม
ตะ ตะน้อยเนี่ยมันกัดล้างได้อยู่ยังไงขึ้นมึงคิดมึงจะไปล้างโอ้มันบ่ได้
โอ้มันก็สิบ่คือกันบ่อ้ายเขย
เนียน โว้ยบ่คือกันดอกนี่กูไปล้างแบบเดียวนี่
เอ้า
โอ้ย
ก็เจ้าก็เอาไปล้างใส่น้ำซื่อๆนี่ตัวอ้ายเขย
โอ้ยมึงน่ะต้องไปล้างเองพุ่นน่ะไปอาบน้ำไปถูสบู่ให้มันร่อนให้มันสะอาด มึงเป็นให้กูไปล้างให้โอ้ย
มันต้องล้างใส่สบู่พร้อมเตะเขย
เอ้าก็มันเหม็นแหมมันก็ต้องไปล้างใช้สบู่ล้างยังถูดีๆหมดตัวมันก็สิบ่เหม็น
เออ
เออ
เฮาบ่ฮู้เลยเด้นี่ว่าต้องใส่สบู่ล้างนี่มันค่อยสิหอม
โอ้ย
แต่ว่าอ้ายเขย
มันหยังมาเนี่ย
มันก็เหม็นคักอีหลีเด้อ้ายเขย
เหม็นอยู่ดอกกูก็ได้กินอยู่
เจ้าได้กินบ่
เออ
เออแต่เฮาได้กินนี่เฮาก็ยังเหม็นคักเจ้าไปล้างให้เฮาเลยแล้วเฮาเฮาบ่ไหวอ้ายเขยเฮาบ่ไหวอีหลี
วางซั่นติเนี่ย
มันเหม็นแฮงเออเอาไปล้างให้เฮาแหน่
เอาไปเถอะว่ากูไปล้างให้
เอาเดี๋ยวเจ้าสิเอาข่อยไปหยัง
เอานี่กูไปล้างให้มันที่กูพามึงไปล้างก็ไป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 
นี่ นี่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 
อิหยัง
หอยหอยเขาซื้อมาจากตลาดหอยแครง ไปล้างให้เฮาเนี่ยมันเหม็นเหรอเหม็นคักอ้ายเขย
ให้กูไปล้างหอยแครง
เออ เฮาเป็นคนไปซื้อมาเลยเด้เนี่ย เรื่องบักใหญ่เลยอ้ายเขย
โอ
เฮาได้กินนำกันเจ้าเป็นคนล้าง
้ย มึง มึงซื้อมาแล้วแทนที่มึงสิลวกหรือล้างให้กูกิน มึงยังมาใส่กูอีกอยู่
เฮาล้างบ่ไหวมันเหม็น
โอ
มันเหม็น อ้ายเข้ย กลิ่นมันแฮง
แล้วมึงซื้อมาหยังล่ะ ฮู้ว่ามันเน่าเนี่ย เออ กูเลยยอมมึงเนาะ
เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่ามันเน่าแหมอ้ายเขย
เอ้า มึงไปซื้อจั่งซี้บ่ได้กินบ่ โอ้ย ไปซื้อของก็บ่รู้เรื่องอีกแล้ว เน่าบ่ได้มึงก็ยังซื้อมา
กลิ่นมันก็คือคือกันเนาะอ้ายเขย เฮาสิฮู้ถือว่ามันเน่าบ่เน่าแหม
โอ้ โอ้ ซื้อบักหอยแครงแนวใด มันเน่าอยู่คาโต๊ะคาฮ้านเขาไปแฮงแล้ว มึงยังสิซื้อมาอยู่ เออ ได้กินคือกันนะ ไป ไปล้างไป ไป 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 ไป
บ่ล้างแล้ว
โอ้ บ่ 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 มันกินบ่ได้กะสาดถิ่มพุ้น ไป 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 โอ้ บ่ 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 เฮ้ย ไป กูละเงิดมึง กูล้างหอย ล้างหอยอยู่ กูว่ามันล้างหอยอิหยัง โอ้ ซื้อมายังบ่เบิ่งอยู่ มันเน่าจนคาฮ้านเขา มึงยังซื้อมาอยู่ โอ้ โพดโพเลย ไปซื้ออิหยังซื้อบ่เบิ่ง กูละเงิด